สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ชม KAEW OSK98 Channel ครับ วันนี้ คลิปนี้จะเป็น ผมจะมีตั้งชื่อโดยรวมๆว่า เด็กซ่อมพระวัดหนองเขิน หลายท่านอาจจะงงว่าทำไมต้องเป็นเด็กซ่อมพระในเมื่อพวกเรามันแก่แล้วไม่ใช่ครับ ที่วัดหนองเขินนี้ผม ได้เห็น ได้พบได้เจอเด็กๆครับเด็กๆคือเด็กตั้งแต่อายุเท่าแบบรุ่นแฟรงกี้เลยครับ จนถึงอายุประมาณ20กว่าๆมาช่วยพวกผม ตั้งแต่ทำความสะอาดพระ ลงสีรองพื้น ลงสีเฟลก และช่วยปิดทองนะครับ เด็กๆเด็กๆหลายคนที่ผมถามคุณแม่ ผู้ปกครองที่พามาเนี่ยเขาบอกว่า ปกติลูกเขาเนี่ยจะอยู่บ้านหรือไม่ก็เล่นแต่โทรศัพท์ ครับจับโทรศัพท์เล่นทั้งวันไม่ไปไหนเลยไม่สนใจอะไรเลย แต่พอได้พามา ที่วัดนี้ ผมก็ได้สอนให้ทำการ ปิดทอง ทำการลงรองพื้นทำความสะอาดพระเนี่ย เด็กพวกนี้ติดใจนะครับแล้วเพราะเขาไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยในชีวิตแบบนี้ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนพอได้ทำปุ๊บได้เจอความสงบได้เห็นพระสวยงามนะครับ หลายๆคน รบเร้าบอกคุณแม่ว่า อยากมาอีก บางคนไปเรียนแล้วเนี่ย พอเลิกเรียนปุ๊บโทรหาคุณแม่ มารับหนูหน่อยหนูอยากจะมาช่วยปิดทอง ซึ่ง เหตุการณ์แบบนี้ผมก็ดีใจมากที่ อย่างน้อยเด็กรุ่นหลังๆก็ยังสามารถ สืบต่อนะครับสืบต่อการดูแล พุทธรูปดูแลพุทธศาสนาต่อไป มันเป็นผมบอกใช้คำว่ามันเป็นโอกาสเดียวในชีวิตในชาตินี้ที่ ได้ทำแบบนี้เพราะว่าหายากมากครับหายากมากที่ได้ทำ แล้วก็ดีใจที่เด็กเด็กผมก็ถามเด็กหลายคนว่าอยากทำต่อไหม เขาบอกอยากทำต่อนะครับ วันนี้ แฟรงกี้ก็มีเพื่อนด้วย แฟรงกี้จะมีเพื่อนเป็นเด็กแก๊งประมาณ 3-4 คนนะครับเป็นเด็กเด็กซ่อมพระเหมือนกัน วันนี้เราจะมาชมการ บูรณะ พระปางเปิดโลกเป็นพระแกะสลักไม้มาจากพม่านะครับ ซึ่งในการบูรณะนั้นยากมากเพราะว่า พระ โดนทาสีแบบ เละๆโดนทาสีหนาๆ แล้วองค์พระแตก ไม่สวยไม่งาม เราก็ทำการลอกสีก่อนครับซึ่งลอกสีก็ใช้เวลานานมาก ก็จะมีคนนู้นคนนี้มาช่วยกันลอกสี ลอกสีเสร็จก็จะมีการลงรองพื้นนะครับแล้วก็หลวงพ่อฤาษีท่านบอกว่า ให้ปิดทองกับนาคนะครับ ให้ปิดแผ่นทองกับแผ่นนาคสลับกันที่พระวรากายกับที่จีวร ชมการบูรณะ พระปางเปิดโลกที่ วัดหนองเขินกับ เด็กซ่อมพระครับ วันนี้วันที่ 3 กันยายนครับ 2556 ก็เป็นวันที่ผมจะต้อง ลงน้ำยา เพื่อที่จะปิด ถวายแผ่นทองแล้วก็แผ่นนาค แต่ว่าผมจะปิดถวายแผ่นนาคก่อนครับ แผ่นทองทีหลัง แผ่นนาคตรงส่วนที่เป็นจีวรครับ จีวรที่เป็นเรียบๆนะครับ จีวรที่เป็นลายๆจะปิดแผ่นทอง เดี๋ยวดูกันครับว่า วันนี้ทำคนเดียวด้วย ไม่มีใครมาช่วย ไม่เป็นไรครับ เพื่อความสวยงามของพุทธรูปครับ เดี๋ยวมาชมกันว่า เมื่อทำเสร็จแล้ว มันจะเป็นอย่างไร ก็ลงน้ำยาไปส่วนหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้แดดช่างไม่ปราณีเลย เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปลงต่อ แต่อย่างนี้ดีครับน้ำยาแห้งเร็วดี ก็วันนี้เป็นวันพระนะครับ ก็จะมีการทำวัดเช้าอยู่ ผมก็ตั้งสมาธิ ลงน้ำยาไปก็ มีความสุขดีครับ ครับก็ทำการลงน้ำยา ด้านหน้าครับเฉพาะด้านหน้าก่อน เสร็จไปแล้วรอให้น้ำยา เซตตัวรอให้น้ำยาแห้ง แห้งหมาดๆแล้วเราจะปิดทองปิดแผ่นหน้าครับ ผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับก็เริ่มปิดแผ่นหน้า แต่ว่าในการปิดแผ่นหน้าจะยากหน่อยเพราะว่า ลมแรงและฝนกำลังจะมา <laughs> โอ้โห ถ้าฝนมานี่การปิดแผ่นหน้าคงต้องหยุดเพราะว่า มันจะชื้นแล้วก็อาจจะเปียกครับ อันนี้จะต้องรีบปิดให้ได้มากที่สุดก่อนที่น้ำยาจะแห้งมากกว่านี้
ตอนนี้เย็นแล้วครับ แต่เรายังปิดไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดพรุ่งนี้ต่อนะครับ
ใครดูคลิปนี้แล้วถ้าเกิดอยากติดตามสนใจนะครับ ผมจะไป บูรณะ ปิดทองพระที่วัดหนองเขินนี้ ทุกวันเสาร์เป็นหลักครับผมเดินทางวันศุกร์เย็น ทำงานวันเสาร์อาทิตย์สายๆก็เดินทางกลับ เชิญได้นะครับเชิญได้เชิญไปร่วมกัน บูรณะองค์พระให้สวยงามหรือว่า ใครสนใจอยากจะร่วมปัจจัยบุญเชิญยินดีเพราะว่าเราต้องใช้แผ่นทอง เยอะมากสำหรับวัดนี้นะครับเรามีพระพุทธรูปประมาณ50กว่าองค์ ที่จะต้องปิดทองทั้งหมดนะครับตอนนี้ปิดทองแล้วประมาณ20องค์ เหลืออีก30องค์คาดว่า ปลายปีใหม่ ปีใหม่นี้คงจะเสร็จสมบูรณ์ทุกองค์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการที่ ลุย งานบูรณะพระพุทธรูปต่อไป เราทำให้ฟรีนะครับไม่มีค่าแรง เราพยายามหาเจ้าภาพทองคำที่จะมาปิดพระพุทธรูปทุกองค์นะครับ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างนั้นวัดไม่ต้องออกเลย พวกเรา ออกกันเองครับออกกันเองแล้วก็ บางคนเห็นว่าเราทำบุญกันก็ inbox มาส่งปัจจัยมาช่วย ก็ขอสาธุกับทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญในครั้งนี้ อย่าลืมนะครับติดตามชมKAEW OSK98 ได้ในคลิปต่อๆไปนะครับมีหลายคลิปมากที่เราบูรณะพระไว้นะครับกับเด็กซ่อมพระสวัสดีครับ